ครับ หลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ กุญแจดอกนี้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เสียบกุญแจบิด on รถจะร้องนะครับ สังเกตไฟ key สีเหลืองนะครับ จะติดค้างแบบนี้นะครับ อ่ากระพริบไฟ key กระพริบสตาร์ทไม่ติดนะครับ เวลาสตาร์ทจะเงียบเลยนะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ immobilizer เรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับบนหน้าจอนะครับ number of key หนึ่งนะครับ คือปัจจุบันกุญแจที่สตาร์ทรถได้ก็คือกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนกุญแจเก่าที่หายนะครับ จะนำมากดรีโมทนำมาสตาร์ทรถไม่ได้อีกต่อไปนะครับ รีเซ็ตให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ทดสอบรีโมทนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อก เปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่มาทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Chev Sonic นะครับทำกุญแจรถหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ส่วนกุญแจรีโมทนะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ